วันนี้พามาซื้อซุปเนื้อสูตรโบราณนะคะทุกคน นี่ค่ะมาดูนะคะ น้ำซุปก็เด็ด เนื้อก็นุ่มมากค่ะ เจ้านี้เขาขายอยู่ที่ตลาดยามูนานมากเลยนะคะ
ก็สั่งเลย ซุปเนื้อค่ะ อันนี้
มีทั้งซุปเนื้อเปื่อย ซุปกระดูก และซุปเครื่องในค่ะ หรือจะสั่งทุกอย่างรวมกันก็ได้นะคะ ราคาแค่ชุดละ 50 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ถูกและอร่อยมาก อันนี้ขอแนะนำเลยค่ะ For the beef lover, I recommend this old style soup. You will love it.